จริงๆมัน จะต้องทำข้างบนแต่ที่นี่คือด้วยความที่เราไม่ได้เตรียม
นี่
อาจารย์เปิ่นจะเอาของไป
อ๋ออาจารย์ในนี่เริ่มทานแล้วนะ
โอ้ค่ะ
อุ้ย
<laughs> จะต้องเรียนนะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมืองก็ได้ไทยก็ได้นะเจ้า
เจ้าเมืองก็ได้ไทยก็ได้
<laughs> ช่องชนชนคนเมืองเหนือ
ค่ะคนเชียงของเจ้า
จ้า คนเชียงของเจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ช่วยกดติดตามช่องชนชนคนเมืองเหนือด้วยนะคะ อันนี้เปิดห้องว่าเป็นศูนย์อย่างก็เจ้า
ศูนย์เรียนรู้เชิงวิชาชีพเจ้าบ้านครูอิ๋วครูเฉียว
ศูนย์ เจ้าศูนย์ความรู้เชิงวิชาชีพศูนย์เรียนรู้เชิง
ศูนย์เรียนรู้ วิชาชีพ
วิชาชีพ
บ้านครู
บ้านครู
วงเล็บน้อยหนึ่งก็คือจะเป็นจื่อป่อกับแม่ก็คือครูอิ๋วครูเฉียวค่ะ
เจ้า เจ้า ของบรรพบุรุษเนาะ
<laughs> ต่อยอดงานป่อกับแม่เจ้าเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือจะเป็นเรื่องของป่อนี่แกจะชอบงานเกษตร
<laughs> ต่อ
ตอนนี้คือเขาจะทำข้าวอินทรีย์
เจ้า เจ้า
ประมาณนั้นคือไม่ได้ใจเคมีในพื้นที่เลย
เจ้าพื้นที่นี้กี่ไร่เจ้า
เกือบ25 ไร่เจ้า
25 ไร่อินทรีย์
หมดเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ใจเคมีเลยคือเขาใจทุนค่อนข้างเยอะ
หมด <laughs> ยากนะ เจ้า
มันถามว่าทุนค่อนข้างเยอะคือการจ้างคนมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
แม่นลงสีน้อย
ค่ะ นี่สีข้าวกล้อง
อืม เจ้า
ค่ะเพราะว่า เขามีข้าวเขามีอย่างถ้าเขาบอกบ่สีเองน่ะเพราะว่าข้าวจริงข้าวตัวนี้เป็นข้าวเม็ดสีม่วงเนาะ
เจ้า
ข้าวของนินจักรพรรดิ นี่นะคะ ก็คือ ข้าวมาเลย
เหมือนข้าวก่ำก็นี่
ค่ะหอมนินจักรพรรดิเป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวก่ำ ข้าวเจ้าดำ
ข้าวเจ้าดำ เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดอยู่ข้างล่าง
อืมหอมนิ้นจักรพรรดิอีกอะ
ค่ะหอมนิลจักรพรรดิ ที่นี่ปลูกอยู่สองอย่างหอมนิลจักรพรรดิกับหอมมะลิหลวง พอปลูกไว้กิน
เจ้า
ถ้าใครอยากกินก็ขอซื้อเขาก็ขายอยู่แต่เขาบ่ได้ตั้งหน้าตั้งตาขาย
<laughs> เจ้า <laughs> แต่ราคาก็ดีนะนี่
<laughs> ราคาก็โอเคอยู่เป็นขาย
อืมเพราะว่า เจ้า โล
โลละ50แต่เจ้าขาย100
50ขาย100
เปิ้นขายกัน50 บาท
อ่าเจ้า
แต่เจ้าขาย100
เจ้า
เพราะเจ้ามั่นใจว่าเขาบ่ได้ใจเคมีเจ้า
ของเจ้า ปลอดสาร เจ้า
ถามว่าเอาอย่างรับรองก็มีค่ะ
เป็นข้าวอินทรีย์
SDTPGS
เจ้า
ตอนนี้รับรองอยู่
เจ้า <laughs>
<laughs>
เจ้า
แล้วก็พอดีทำ เกษตรตรงนี้ปั๊บก็คือเริ่มต้นด้วยมอนและไหม ไหมก่อน
ไหนก่อนนะเจ้า
ไหมมาก่อนไปเที่ยวไปศรีลนา
เจ้า
ไปเรียน เก็บใบหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม
อืม
เพราะว่าป่อเป็นคนบอกว่า เนี่ยไอ้อย่างก็ได้ตอนนั้นป่อมีชีวิตอยู่ เนี่ยไอ้อย่างก็ได้ตีฮื้อ ส่งถึงแม่ เขาก็เลยเลือกป่อว่าอะในเมื่อเขาเป็นคนอีสานมาซะเนาะ
เจ้า
เชื้อสายคนอีสาน ก็เลยเลือกตีป่อว่าเลี้ยงไหมเตอะเขาอะเลี้ยงก็เลี้ยงเลี้ยงกับเฮียนฮู้จากหน้าตีศรีลนาสองคนสองสามคนเปิดสอนค่ะ อันนี้ไหมเนี่ยลักษณะของไหมไหมนี่เขาห้องไหมนางลายแต่ที่นี่ลายตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือ เวลาออกฟักมาแล้วเนี่ย ทำรังมาแล้วจะเป็นสีชมพู ค่ะ ชมพูอ่อนๆซึ่งตัวนี้ มันเกิดจากการ คิดในเรื่องของการผสมผสานของเราเองเนาะผสมสายพันธุ์
เจ้า
จับสีไม่ใช่ผสมสายพันธุ์คือจับสีอาจารย์ตีราชภัฏเปิ่นสอนว่า ถ้าอยากได้สีอย่างก็จับสีนั่นน่ะ มาผสมมา คัดออกมาให้ได้อะค่ะ
อ๋อ
จนกระทั่งเขาได้ลักษณะของมันออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นราชภัฏเชียงรายราชภัฏหนึ่งราชภัฏสองยังบ่ฮู้เลย ต้องเข้าฟักถึงจะฮู้เพราะราชภัฏหนึ่งจะเป็นสีเหลือง
เจ้า
ราชภัฏสองจะเป็นสีชมพู ส่วนของเขาในตัวลายอยู่เนี่ย ถ้าเป็นนางลายจริงๆแล้วนางลายเนี่ยจะเป็นของสูงมันไหมนาน แต่ว่าอันเนี้ยเขาผสมออกมาเป็นอีกสีหนึ่งกลายเป็นตั้งจื่อคนเดียวว่าเจ้าของหนึ่ง
<laughs>
นะคะ ส่วนตั้งหลุมนี่ก็คืออันนี้ไหมที่เขาทำแผ่นใยไหม
เจ้า
อันนี้เดี๋ยวเข้าแด้แล้วจะ ตัวเนี้ย เริ่มเข้าแด้ละ เป็นดักแด้ไอ้ตัวนี้พร้อมที่จะ บริโภคได้แล้วค่ะอันนี้ก็ ถ้าจะคิดจะเอาไปแปรรูปก็คือ ได้อีกรูปแบบหนึ่งเจ้า
เจ้า
อันนี้เป็นการที่เขาบ่ได้ให้เขาทำรัง แต่เป็นการทำแผ่น
เจ้า
ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งไปเรียนรู้กับราชภัฏเจียงไฮ้ราชภัฏเจียงไฮ้แล้วก็ไปที่ศูนย์หม่อนไหมน่าน ก็เอาเริ่มปรับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรียนรู้วิธีการต่างๆ ก็คือการแปรรูปไหมจาก1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆ ค่ะ เริ่มจากหม่อนไหมก็คือแย้มน้ำหรืออย่างต่างๆจนกระทั่งเขามาจับไหมเขาก็แปรรูปไหม เป็นเส้นใยแล้วก็มาทอเป็นผืนผ้าเป้าหมายของเขาคือเขาเลี้ยงไหมแล้วอ่ะ เขาเลี้ยงไหมแล้วเขาจะเอามาเนี่ยอะไรอย่างถ้าขายเป็นเส้นไหมมันก็เหมือนกับว่า เขา ทำบ่จบอ่ะ แต่ถ้าเขาเอามาทำเป็นผ้า แล้วเขาอยากเห็นผ้าของเจ้าของอีกในรูปแบบหนึ่งเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาจะเห็นว่า เจ้าของเป็นไทลื้อ
ใช่
แต่จริงๆนะคะผมใจไทลื้อ
ใช่
โดยส่วนใหญ่โดยเปอร์เซ็นต์เนี่ย 80% น่ะบ่ใจไทลื้อเพราะฉะนั้นเจ้าก็เลยมีความรู้สึกว่า
ใช่
เจ้าอยากทำผ้าที่มันเป็นตัวตนของคนเชียงของอีกกลุ่มหนึ่ง
เจ้า
เพราะว่าทั้งหมดของเขามันมีเก้าประมาณเก้าชาติพันธุ์นะพี่เนาะ
เจ้า
ม้งของเปิ่นก็อีกลักษณะหนึ่งขมุก็อีกลักษณะหนึ่ง
เจ้า
เอี่ยค่ะก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมา อยากทำภาพผสมระหว่างพื้นเมืองกับอีสาน เพราะจริงๆมันทางเหนือนะมันเน้นเรื่องไหมอยู่แล้ว
เจ้า
ในอดีต
เจ้า
จริงๆแล้วไหมอยู่บ้านมันจะบ่มีฟ้อนสาวไหม
เออจริงด้วย
ค่ะ แต่ทีนี้
ฟ้อนสาวไหม
มันกลายเป็นว่าตัวนี้มันหายไปจากพื้นที่เขา ก็เลยคิดเล่นๆกับกลุ่มเปื่อนหลายๆคนนะเครือข่ายนะคะในเชียงของเนี่ยหลายตำบลอยู่ก็เลยคิดกันเล่นๆว่าเขาจะเนี่ยจะได้ที่จะพยายามฟื้นขึ้นมาอีกนะ
เจ้า
น้ำลายแล้วก็เลยบอกโอ้
ก็เลยอ้าว
อู้ตัวขายตัวเจ้า
แล้วอันนี้เปิ่นร่างมือมาเมินนะเปิ่นก็อาสาเลยมาเดี๋ยวฉันจะทำให้นะโอเคเขาก็บอก
เจ้า โอ้ได้บุญนะจิตอาสานี่
ได้ เป็น20 ปีมานี่แล้วเจ้ากำลังมาจับเนี่ยนะ
เจ้า
ก็เลย
เป็น 20กว่าปีละ
ดีนะบ่ลืม
เจ้าก็ไม่ไงไม่ก็การเปลี่ยนงานท้อไงเพื่อนคือมันก็ต้องอาศัยหลายๆจุด
เจ้า สอนเปลี่ยนท้อตัวเธอต้องท้อให้เป็นท้อให้ได้
อือฮึ
เธอต้องเก่งกว่าฉันเนาะ
เออใช่ถ้าเธอมีเวลา
มันมีเคยมีคนอู้ปีว่าท้อกับบ่จ้างแล้วก็จะสอนคนอื่นอีนะ
เจ้า เจ้า
เจ้าก็จริงๆจริงๆเขาก็เฮียนมาเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้ลงมือปฏิบัติ
เจ้า เจ้า มันเป็นแรงกระตุ้นเนาะ
เพราะว่า เจ้าเฮียนมา7 ปีอะ เฮียนเกี่ยวกับแต่ว่าไม่ได้เฮียนทอโดยเฉพาะเพราะเจ้าเฮียนดีไซน์เฮียนอย่างตัวเอง
เจ้า เจ้า
แต่ว่าพอมางานทอปั๊บเนี่ยเขากลายเป็นว่าเขาเป็นศูนย์พอเป็นศูนย์ปั๊บเนี่ยเขาไปอู้กับแหงอู้ได้ ก็เลยต้องลงมือ ลงมือแห้งหมาเลย
เจ้า
กี่ตัวมือไป <laughs> จัดการเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะว่าได้พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเนี่ยเป็น เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการที่แบบว่าอบรมเรียน
เจ้า เจ้าด้านวิชาการเนาะ
เขาก็เลยได้ผ่าน ค่ะ ค่ะ
ของเราก็คือปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริง
เรียนรู้และปฏิบัติ
ค่ะ ต้องทำให้ได้
พอใหม่ก็เส้นน้อย
นั่นละเจ้า
ง่าย
พาลื้อนี่มันไปกำขืบเนาะอันนี้มันไปกำมิลกำเซนนะเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้า
มันเลย <laughs> รุ่นกันอยู่เนี่ยว่าอัน2 เดือนมันจะได้ตอนใดกันเนี่ย
ถ้าท่อนะปี
วันวันวัน วันหนึ่งเขาจะได้สัก กี่เซนนี่
อ่า ได้สัก10 เซนดอมเดียวนี่มันเจ้านี่กำลังขนขึ้น
เจ้า
10 เซน
มานี่กำลังได้
10 เซน
4นิ้วเออ
มานั่งพระภาคตอนนี่น่ะกำลังจะได้
ห้าสามสี่สิบสองร้อย
กำลัง
เดือนหนึ่งได้เม็ดซาว
<laughs> นั่นก็เปิดคำนวณนั่นน่ะ
ก็โอ้ยนะพี่
แม่น
นั่นน่ะเจ้ามันทำ
นี่เนาะถึงราคาเขาถึงแพงเพราะมันต้องใช้
ถึงแพงน่ะเนาะ นั่นน่ะเจ้า
โอ้ยนะวันนั้นเจ้าเขายังมึนตืบอยู่นะ
เวลา
นั่นน่ะก็เลยว่า
วันนั้นยังอู้กันนี่แบบว่าชนิดที่แบบ
ท่านี่ <laughs> แม่น
บ่ได้ก้าปู
นั่นน่ะว่าน่ะ 2 เดือน9
<laughs>
เมตรมันบ่ได้ดอกเจ้าเจ้าถึงบอกเลยว่ามันบ่ได้คิดว่าดอกเนี่ยเจ้า
เจ้า เจ้า เนาะ ไหนเจ้า
เนี่ยเจ้าดอกเนี่ยมันใช้เวลาขนาดเลยอันนี้2 นิ้วนะเจ้าดอกเนี่ยเจ้าเนี่ยจากนี่มาหาเนี่ย2
เจ้า ดู
นิ้วอ่ะคิดพอเถอะ
นิ้วหนึ่งกับสองเส้นกึ่ง
<laughs> เออนั่นน่ะก็คิดพอกะเขาได้ไปทีละมิ้นน่ะ
อืมสองเส้นกึ่งกะ
เปิดจะไปใจมือเจ้ามือไปจะบอกเดี๋ยวเปิดใจ
งานก็เข้าเนาะงานในต่อมือเพิ่นแหมนี่นะ
งานตอบมือ
เอาว่าเอาอันปลูกมันนี่นะ
นะ มาช่วยกันทั้งเพจดีกว่าเนี่ย
อืมใช่อันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ว่าทำแล้วนี่ยั่งยืน
เจ้า มันก้าวไปเร็วก็บ่ได้เอ้น่ะมัน
เจ้า เจ้า
ไหมเนาะมันเหมือนฝ้ายอันฮึกอีน่ะเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า
เฮาไปเร็วมันก็ห่าง
ถ้าฝ้ายนี่มันหนึ่งมันก็บ่ค่อยขาด
เจ้า เจ้า
ง่ายเหมือนไหมเนาะไหมมันเส้นน้อยจะขาดง่ายกว่าก็
เจ้า
มันฟูค่ะ
อื
มันเฮาย่าเร็วก็บ่ได้
ม
มันฟูถ้าถามว่า
เจ้า
อ๋อ
ขาดก็มันก็บ่ขาดพี่เพราะมันเหนียว
มันก็บ่ขาดมันก็เหนียว
อ๋อมันเหนียว
มันมีความเหนียว
ไหมมันเหนียว
เหนียวกว่า
ชนิดที่แบบเส้นไหมเนี่ยสามารถบาดคอตายได้
เส้นไหมเหนียวเหนียวกว่าฝ้ายเจ้า
เหนียว
เจ้า
แต่ฝ้ายนี่มันฮึกเนาะ
กว่า
เจ้า
อ่า
ถ้าฝ้ายมันฮึกมันเป็น
เจ้า
เส้นใหญ่
เจ้ามันเป็นเส้นใยเจ้าไหมมันเป็นเส้นน้อยแต่มันเหนียวกว่าฝ้ายเจ้า
เจ้า เจ้า
ไหมจะมีอยู่สี่ไหมลืบ ไหมเลยไหมน้อยแล้วก็ไหมแรง
เจ้า
เส้นไหมนะคะ
เจ้า
มันจะไหล
มีอยู่สี่ประเภท
เจ้า
ไหมลืบ
ไหมลืบไหม
ไหมเลย
เลย
ไหมเลย
ไหมน้อย
ไหม
ไหมน้อย
แล้วก็ไหมแรง
แล้วก็ไหมแรง
เจ้า
แรงลอลิงเนี่ยนะ
เจ้า ไหมแมลงอ่ะ ไหมสุดท้ายเลยค่ะน้ำสุดท้าย
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะที่ว่าไหมจุดนี่
เลยค่ะ
อ๋อ
ไหมลืบคืออันแรกไหมจูนนี่จะเป็นไหมที่เป็นไหมโรงงาน
ว่าไหม
อืม
เพราะเจ้าบ้านเปิดจะขายเป็นรัง แล้วก็เปิดจะส่งเข้าโรงงาน ตีนี่มีศรีลนามีแต่จะขายแค่เฉพาะรังถึงเวลาเก็บรังปั๊บ
เจ้า
ก็เอาไปส่งเปิดให้จะมองว่าวิถีชีวิตมันขาดไป
อืม
ก็เลยเลือกทางนี้ดีกว่า
เจ้า
50เจ้าที่เราทำสิ้นธรรมดามันฟึม40เนาะ
ฟึมนี่ คืออะไร คือช่อง
ฟืนคือตัว
สอดได้ก่อ
เจ้าเนี่ยนี่คือตัว
เจ้าทำฝ้ายยืนน่ะเจ้า
อ๋อ
บังคับใส่ได้ยืน
ฝ้าย
ค่ะ
น่ะมันก็เลยทำให้ทีเจ้า
ไหมค่อนข้างละเอียด
ละเอียดกว่าฝ้าย เนี่ยถ้าเอามันนี่มันก็ เปลี่ยนนั่นแว่นตาสองรอบแล้วนี่ <laughs> มันบ่ใครมองบ่ใครหันตา สายตามันแก่แล้วนี่ <laughs> สายตายาวเจ้า
ยาวหรือสั้นนะ สายตายาว ดีนะใจไปใจมานี่มันจะสั้นน่ะสายตานะ
จ้ะสายตาเป็นสายตายาวเจ้า
สายตาคนแก่
นั่นน่ะแต่ก่อนนี้เราหนุ่มมาสบายเนาะบ่ต้องได้ใช้แว่นตา
เจ้า
เดี๋ยวนี้ปรับอยู่ตลอดอะแว่นตา
แล้วที่นี่น่ะก็หลังจากนั้นก็คือเราไปเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านเปิ้นก็จะสกัดเจลไหมออกมาอะค่ะเราก็จะเอาได้อีกแบบเอาเจลออกก็คือเขาฮ้องว่ากาวไหมเนาะ
อืม
มันก็จะมีความนุ่มกว่า แต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าใช้เคมี ตัวนี้จะงดเคมีทั้งหมดพยายามที่สร้างงานออกมาในอีกลักษณะหนึ่งเจ้า ก็คือถามว่าเพราะอิหยังเราคิดในแนวที่ว่าเราเอาเจลตัวนั้นไปใช้ประโยชน์ได้
เจ้า
คือ ทุกอย่างต้องใช้ประโยชน์ได้
ใช้กับร่างกายเนาะ
ค่ะ กินก็ได้ หน้าก็ได้เอียค่ะ <laughs> อ๋อ
เจ้า เจ้า
ยังบ่รู้ในเรื่องของสารอาหารแต่เพราะว่าเดี๋ยวก็คงต้องไป คุยกับตั้งนักวิชาการกำแต่ว่าเตาตีฮู้ก็คือ จะมีสารกระตุ้นคอลลาเจน
ตัวนี้นะเจ้า
อ่าฮะ ไอ้ไหมตัวนี้ก็คือเขาสกัดออกมาแล้ว
เจ้า
สกัดเหลือแต่เส้นเส้นตัวนี้เอาไปทอ ค่ะแล้วเดี๋ยวจะให้พอ
อืม
เจลรังไหม
เจ้า
ค่ะ อันนี้เจลรังไหมค่ะที่สกัดออกจากเส้นไหม อันนี้ใช้ความร้อนบ่ได้ใช้เคมี ค่ะ เป็นความรู้ของ ชาวบ้าน ไปเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านตีอำเภอเทิง ปีไค เพราะเขาก็อยากรู้ว่ามันสกัดออกมาจะได้วิธีการ
เจ้า
พอได้ออกมาแล้วเอาไปแย่อย่างพองอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
ก็คือ ปีไข่เปิ้นเอากินเขาก็เลยลองกินดูมันก็จืดๆมันๆเนาะ
เจ้า
แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาเอาไปทำ มาร์กใต้ตา
เจ้า
แล้วก็ทำสบู่ทำอย่างไปเป็นส่วนประกอบของ
เจ้า
ผลิตภัณฑ์เขาค่ะ
เจ้า จากต้มจากสกัดจากตัวที่เป็นเส้นๆตะกี้เราไปดูมานะเจ้าเนาะก็ได้เป็นน้ำแล้วอันตัวนี้ก็เอามาต้มก่อน
เจ้า เจ้า บะต้มค่ะ
มาต้มกะ
ตัวนี้ก็คือเอาถ้าจะทำสบู่ก็คือไปเป็นส่วนผสมของสบู่เลยในกระบวนการเลย
เจ้า เจ้า
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ที่เจลตัวนี้ที่กินได้นี่ก็คือ ได้มาก็วางอีมัน
เอา
จับตัวเองกะ
จับตัวเองค่ะเสร็จตัวเองมันก็จะเป็นวุ้นแบบนี้
อืม เจ้า
แต่จริงๆคือบ่ได้ใส่แบบนี้เพราะจริงๆบรรจุขวดแล้วอันนี้ครั้งนี้ลืม
เจ้า <laughs>
ก็เลย
ไม่เป็นไร ขวดใหญ่ ขวดปากโต
มันถ้าไว้แบบนี้มันบ่ค่อยดีแต่ใด
เจ้า
แต่ว่าถ้าเราผ่านอีกกระบวนการหนึ่งมันจะเก็บได้เหมือน
เจ้า
ค่ะ ตอนนี้กำลังทดลองน่าจะเป็นหลายเดือนนะคะ
เจ้า
อ่าฮะ เพราะว่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าสมมุติเขาส่งไปไกลสุดเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนเอ๊ะค่ะ
เจ้า เจ้าใช้ ระยะเวลากี่วันเนาะ กว่าที่จะเสียเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้า
ก็ต้องเทสไปเรื่อยๆ
เจ้า
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ เจลรังไหมเจ้า อันนี้สกัดจากเส้นตะกี้ที่เราเห็นตะกี้อะค่ะ
เจ้า
โดยปกติตัวนี้เปิ่นจะฟอกด้วยด่าง แล้วเปิ่นจะเอาทิ้งไปกับน้ำด่าง แต่นี่คือเขามาคิดในแนวใหม่ว่า เฮ้ย เขาเสียดายนะ เพราะจริงๆแล้วประโยชน์ของเขาก็ค่อนข้างเยอะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของคอลลาเจน กระตุ้นตัวคอลลาเจนในตัวของเขาในผิวหน้าเขาอะ
เจ้า
ร่างกายของเขาอะ เพราะฉะนั้นคือเขาจะมีวิธีใดที่จะดึงออกมา อันนี้ในเรื่องของวิชาการ เขาอ่าน เขาคิดในแนวของเจ้าบ้านเนาะ
เจ้า
ยังไม่ได้มีในเรื่องของอาจารย์เข้ามา
เจ้า
support เขาเตือ
เจ้า
ค่ะ นั่นคือคิดไปเรื่อยๆ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ชาวบ้านอยู่เนาะ
ค่ะ
ยังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวต้องต่อยอด
เจลจริงๆมันมีอยู่ตั้งลุ่มที่มันเป็น
ในการรับรอง
เจ้าสกัดออกมาเป็นถาดอยู่
<laughs>
เดี๋ยวปีจะได้เห็นเนื้อเจล
เจ้า เจ้า <chuckles>
ของไม่ค่อยรวมกันแต่ใด
เจ้า <chuckles>
หนึ่งแผ่นได้ไหมเขาก็เอาไปทำไอ้แผ่นมากใต้ตายอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือตรงนี้ก็คือ
คือขยาย
ขยายวิธีการไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาแนวทางในเรื่องของอาชีพว่า
วิธีการเจ้า เจ้า
จากหนึ่งเนี่ยเราสามารถแตกยอดไปจะได้ของเอียค่ะประมาณนั้น
เจ้า
เพราะนั่นคือถามว่าตรงเนี้ย
เจ้า
สอนเป็นกิจลักษณะก่อนมันจะเป็นรุ่นๆค่ะ
เจ้า
พอจบคอร์สหนึ่งก็คือ เขาก็มีวิธีของเขาจะเขาก็เรียนรู้ของเขาไปเรื่อยๆ
เจ้า แล้ว คนที่เปิ้นเข้ามาเรียนรู้นี่ คือมาจากไหนเจ้า
จะเป็นเจ้าบ้านค่ะโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นโครงการของพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด
เจ้าบ้าน
หรือ
อ๋อ
สถาบันนานาชาติเชียงแสนเอียค่ะ
เจ้าเจ้า
ก็คือเปิดจะมีโครงการมามีงบ
ร่วมด้วยช่วยจาก หน่วยงานของราชการ
หน่วยงานราชการค่ะ ก็ยัง
เจ้า
สิ่งแวดล้อมนี่ค่ะ เพราะเจ้าจะเป็นจิตอาสาสิ่งแวดล้อม ก็คือเขาเรียกว่าทสม.เนาะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
มันจะทำงานตรงนี้มาก็ป่อเห็นแล้วล่ะ ผลักดันให้เขาไปเห็นเขาห้องว่าอย่าง ไปเป็นจิตอาสา เรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเลยอะค่ะคือว่าเขาไปเรียนรู้กับอาจารย์ยักษ์ หมาบเอื้องตีหมาบเอื้องเขากลับมาก็มาปรับพื้นที่ของเขา เลียนแบบโคกหนองนา เพราะว่าเราบ่สามารถที่ทำแบบเปิ่นเด๊ะๆๆได้อะค่ะเราก็ปรับไปเรื่อยๆ
เจ้า
ซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ของเราขยับมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้ข้าวหอมนิลจักรพรรดิจาก เครือข่ายตี แม่สายครูแดน เปิ่นเอามาให้เราแบ่งปันกันนี่ค่ะก็เริ่มต้นจะอีมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแปรรูปทุกอย่างก็คือเราต้องคิดในเชิงของการแปรรูป
เจ้า เจ้า
เพื่อที่จะตอบโจทย์ชาวบ้านว่าถ้าชาวบ้านเปิ่นทำอะหยัง เราสามารถที่จะ ต่อยอดให้ถึงที่สุดได้ก่อค่ะ
เจ้ามีตลาดรองรับ
ตลาดนี่
ก่อ
<coughs> ถามว่าตลาดรองรับก่อ มันก็อยู่ที่ตัวเราตัวเนาะเจ้าเนาะผลิตสินค้าถ้ามันบ่ได้มาตรฐาน
เจ้า
<laughs> มันก็บ่มีตลาดรองรับเพราะฉะนั้นคือเป้าหมายของคนทำงานทุกคนเนี่ยเปิ่นก็ย่อมที่จะแตะในเรื่องของมาตรฐาน เพราะที่ผ่านมานี่ก็คือ
เจ้า
เจ้าบ้านเปิ่นก็งมๆซ้ำๆเนาะ
เจ้า แล้วเรื่องของมาตรฐานนี่มีหน่วยงานหยังที่ว่า ออกใบการันตีรองรับเรานี่มีก่อเจ้า เป็นเอกสาร
เป็นเอกสารก็คือตอนรับรองพื้นที่ก็มี กสิกรรมธรรมชาติอะเจ้าจะเป็น SDGs PGS อันนี้ก็คือจะเป็นทางจังหวัดจะมีเครือข่ายกันอยู่เปิดออกใบฮื้อแล้วก็
เจ้า เจ้า
ในเรื่องของมาใต้ตานี่ก็คือจะอยู่ในโรงงานของอาจารย์ที่ปรึกษา
เจ้า
ที่เพิ่นจะผลิตให้เราเพราะว่าอันนั้นมันเรายังบ่พร้อมที่จะทำแล้วก็ตรงนี้นี่กำลังหางบประมาณในเรื่องของการทำมาตรฐานเพราะว่าอย่างน้อยสุดเนี่ย
เจ้า ว่า ตอนนี้มีตัวอย่างไอ้หยังก็มาใต้ตานี่มีเปิ่นพอจะส่งมารึก่อ ที่ตอนนี้หรือว่าอยู่ในขั้นตอน
มันถูกทำออกมาแล้วเจ้าตอนนี้เจ้าเหลืออยู่ชิ้นเดียว <laughs> อยู่ข้างบน
เจ้า <laughs> เดี๋ยวจะเจ้าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเจ้าเนาะ
ค่ะของ
อืม
ไหมของเจียงไฮ้นี่จะฟู แต่ถ้าหนานี่จะเหลี่ยมบาง
ของเขานี่หนาก็เจ้าของเชียงของเนาะ
ความหนานี่ขึ้นอยู่กับการใส่รังใส่ตัวเนาะเจ้าเนาะแต่ว่ามันความฟูอะปีจับดูว่ามันจะฟูนุ่ม
อ๋อ อืม
ตัวนี้อาจารย์เปิ่นทำมากใต้ตาเปิ่นจะชอบ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเอาไปใช้งานอีกงานหนึ่ง ซึ่งถ้าต้องบุญเนี่ยพอเซ็ตตั้งนี้ก็ได้ใจ
<laughs> อืมนุ่มมากนุ่มมาก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่าง
เจ้า
จริงๆแล้วก็คือมากมาก
อันนี้มานะเอาไปมาทำแผ่นมาร์กหน้าก่อน
ค่ะแต่ก่อนเนี่ยราชภัฏเชียงรายเปิ่นทำให้นักศึกษาเนี่ยจะเป็นภาคแผ่นมากๆค่ะ
เจ้า
ซึ่งจะเป็นแผ่นบางๆ ชุบน้ำแล้วก็
อ๋อ มันนุ่มนี่มันอันนี้น้ำได้มากกว่าเนาะ
เจ้า
มันบนห้องอะซักมันจะติด
อ่า อ่าฮะ
ติดได้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปทำเป็น
จ้ะ
อันนี้ผลิตงานชิ้นใหม่ตัวนี้ยังไม่ได้
เดี๋ยวนะจ๊ะ
เปิดเผยตัวแล้วก็
จ้ะ
ตั้งบนก็จะเป็นทำสบู่
เจ้าเจ้า
ที่ว่าทำมาตรฐานเพราะจริงๆแล้วคือเขาทำสบู่ตัว
เจ้าอ๋อ
สบู่จากรังไหมนะคะ
อ๋อจ้ะค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นสบู่แบบหลอมเท ก้อนน้อยนี่50 บาทก้อนใหญ่นี่ก้อนละ100
เจ้า
โอ้ยอันนี้ใจ
ราคาธรรมชาติมันบ่แพงหรอก
โดยส่วนใหญ่คนจะมองว่าแป้ง
ใช่
คนจะท่วงก่อนแต่พอเขาใจแล้วเขาจะตอบได้ว่าเออมันโอเคนะ
เจ้า เจ้า
สำหรับผิวหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะอันนี้คือเราจะใจอันนี้ก็ตัว
เจ้า
เจลล้างไหมอะเจ้า
เจ้า
อ่าฮะ
เอาสีเหลืองเลยเนาะ
ค่ะสีเหลืองตัวนี้รังไหมจะอยู่ทางในเจ้าอันนี้คัดหน้าได้
เจ้า เจ้า
คัดผิวได้
มีมีดคัด
นี่
ผสมมีดคัด
ไม่ได้เม็ดค่ะเจ้าแต่ว่าตัว
ดีกว่าไม่ได้มีดคัด
ของเขานี่มัน เขาห้องอย่าง รังไหมมันจะอยู่ทางในอะเจ้า พอใจสุดท้ายมาคือตัวนี้เราสามารถใจคัดหน้าได้
อ๋อ อ๋อ
พอคนบอกเข้าใจก็เอาควางอย่างเสียดาย
เจ้า <laughs> ต้องแปะต้องแปะไว้วิธีการใช้ เนาะ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นสบู่แบบกวนเย็นนะเจ้าก็คือเป็นสบู่ธรรมชาติทั้งหมดเลย ส่วนผสมก็คือจะมี รังไหมกับใบหม่อน เป็น
จ้ะ
ตัวหลัก
จ้ะ
วัตถุดิบหลักของที่นี่
จ้ะ
ตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าบ่มีเคมีค่ะ เพราะใจวัตถุดิบธรรมชาติล้วนๆเจ้า
จ้ะ แล้วจำหน่าย
จำหน่ายก็คือ ของเจ้านี่จะขายตามที่เปิ่นคนที่เปิ่นฮู้นะเจ้าเนาะ
เจ้า
แล้วเปิ่นจะสั่งเป็นโหล
เจ้า
ตั้งกรุงเทพพ่องตั้ง นครปฐมพ่อง แล้วก็จะมีเครือข่ายของเพื่อนพี่กุ้งเอี่ยค่ะ
เจ้า
เพื่อนของปีสาวที่เขาฮู้มาเขาก็สั่ง
เจ้า
บางครั้งก็สั่ง100 150เอี่ยค่ะ
เจ้า ร้อยก้อนนี่ราคาประมาณเท่าใดเจ้า
ตัวนี้ก้อน105 179 บาท
ก้อนละ 179 บาท
ก้อนละ179 เพราะตัวนี้
อันนี้ถ้าใครสนใจนี่เดี๋ยวจะแปะ เฟซไว้เนาะ
ได้ค่ะได้
มาจะได้เข้ามาติดต่อโดยตรงเลยเจ้า
เจ้า
ใครสนใจนะจ๊ะเนาะพวกสปาพวก
คือเฮา อาจจะมองว่ามันราคามันสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ย มัน เขาห้องอย่างผิวเฮาเนี่ย มันก็สำคัญเนาะ
เจ้า
มันก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของเคมีตัวเอียค่ะ
เจ้า
แต่ถามว่า มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะใจได้ค่ะ
เจ้า
เดี๋ยวมีสบู่แหมแบบหนึ่ง
เจ้า
ค่ะ อันนี้มะนาวสีชมพู
เจ้า
ข้างนอกเนี่ย ก็ออกส้มๆเนาะแต่ตั้งในจริงๆแล้วมันเป็นสีชมพูนะเจ้าเนาะ
เจ้า
นี่ฮะแก้พอ นี่ค่ะ
แล้วรสชาติ
เปรี้ยวจี๊ดแต่ออกหอมนิดๆนะคะตัวนี้
ชิมหน่อย
น้ำลายสอ <laughs> มันเป็นมะนาวอะค่ะ น้องติดมาพอนี่เขาก็เลยขอซื้อพันธุ์แต่ที่นี่เขายังไม่ได้ตอนแต่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขา
พันธุ์นี่ กาต่อใด
ค่าหนึ่ง ที่จะซื้อมานี่500นะ
500
เจ้าแต่เขาโชคดีตรงที่แบบเจ้าเห็นของคนอื่นเนี่ย แกนสองแกน แต่อันนี้
อันนี้งามเนาะเป็นปุ่ม
เป็นปุ๊ก ตั้งบนสมัยตีต้นตีปีไทยตะกี้นะ
ปุก ตีอันนี้ดึงหมดแล้วนะ
ฮะ
เปรี้ยว
<laughs>
เปรี้ยวมาก
เจ้าชอบสีไหมเจ้าชอบปลูกต้นไม้แปลกๆสีแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นนางเอกในดงหม่อน
<laughs>
อืม จี๊ดหน่อย โอ้ยขนลุกเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอฝาก ค่ะ ยังนะคะ
ค่ะ สบู่กับมะนาวนะคะ
มะนาวสีชมพูค่ะ
มะนาวสีชมพูค่ะ
ปิดท้ายด้วยภาษากลางใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่ที่มาเยือนที่นี่นะคะจริงๆแล้วความตั้งใจของเราคืออยากจะสร้างงานสร้างอาชีพให้สำหรับชุมชนคิดทุกอย่างที่อยู่ในพื้นที่วัตถุดิบในพื้นที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อยอดให้จบแล้วมันจะตอบโจทย์เราเองค่ะว่าเราควรจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะวิ่งไปหาของที่อื่นมันเหนื่อย
ค่ะ
<laughs> สู้เอาของที่เรามีดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเก่งมากค่ะ
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
<coughs> ค่ะตรงนี้คือวันนี้ได้มาเที่ยวนะคะ ศูนย์เรียนรู้
เชิงวิชาชีพ
เชิงวิชาชีพ
บ้านคร
บ้านคูรูเชี่ยวครูอิ๋ว
ครูค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือน้องปูนะคะน้องปูค่ะเจ้าของค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรแล้วก็เฟซบุ๊กของน้องปูแปะติด
<laughs>
ใต้คลิปนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับของฝากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายชนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า หากชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ยายชนด้วยนะคะ ในช่องชนชนคนเมืองเหนือ สวัสดีเจ้า
อันนี้ คือตัวนี้คือรักษาในเรื่องของธรรมชาติไว้
อืม
ก่อนจะตัดต้นไม้กันหมดเขาก็พยายาม
พูดน่ะเนาะพี่ป้อม พี่ป้อมเกษียณแล้วเนาะ
เกษียณแล้วก็บอกฮู้แกจ้ะ <laughs> เอามีหน้าที่ดูแลก็ดูแลไปเถอะ
เจ้า สามคนพี่น้อง
อ่าฮะ
อืม ผู้นำทาง
เนี่ย บ้านเขาก็จะมีฝายเก็บน้ำ เก็บน้ำไว้ใกล้ เพราะว่าแล้งเขาก็เจอแล้งมา2 ปี เขาก็ยังพอมีน้ำอยู่แต่ต้นไม้ก็ตายหมด โอ้ยปีนี้จะได้กินมะม่วงเยอะแน่เลย
กวางนี่
ผึ้ง เนี่ย
ชานรงค์
อันนี้เขาไม่ได้เลี้ยงนะแต่ว่า
เจ้า
มันเป็นธรรมชาติของมัน อันนี้แสดงให้เห็นในเรื่องของ ปลอดสารพิษแต้ๆตัวนี้คือยืนยันได้ อันนี้เป็น น้ำผึ้ง
ชานรงค์
ชันรงค์ จะเป็นผึ้งชนิดหนึ่ง ปลอดสารพิษอ่ะ
อืม